ว้าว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  มะม่วงแผ่น บำรุงดีแท้ ทำทำทำ ครัวลุงต่ายด้วยนายกระต่ายขอนำเสนอ มะม่วงกวน นะครับเริ่มเลยครับ นี่ตั้งกระทะครับ ใส่ไปเลยตัวนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับคุณปาริ ปาริหนุ่ย
มีแต่ เนื้อมะม่วงสุก แล้วก็เกลือนิดหน่อยแค่นั้นเลยค่ะ
โอ้
หวานธรรมชาติ
เนื้อมะม่วงนะครับตัวนี้กับน้ำตาลนะครับไม่ได้ผสมอะไรเลยเฮ้ยไอ้เกลือเกลือ
ไม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
ใส่เกลือครับ
มะม่วงก็หวานอยู่แล้ว
มะม่วงล้วนๆเลยนะครับ
ไม่ได้ใส่แป้ง
ไม่ได้ใส่แป้งใส่อะไรนะครับไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นใดๆ original โดยเชฟปาริหนุ่ยนะวันนี้ มาทำมะม่วงกวน
ก็จะทำหลายวันแล้วไม่ได้ทำ
มาทำมะม่วงกวนนะครับดู
ปั่น ปั่นใส่ตู้เย็นเอาไว้
ใช้มะม่วงอะไรครับนี่
มะม่วงซัมมะปิ
โอ้ผสมนะครับมะม่วงนี่ผสม สัมมปีคือผสมหลายๆหลายๆพันธุ์นะครับ หลายๆพันธุ์ของมะม่วงนะครับ ที่มันสุกมันอะไรก็ เอามาบดบดบดใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ ยอดเลย
เฮียเฮียมันเฮีย
ที่เรามา เอ่อ ที่เตานี่เพราะอะไรครับ
เพราะว่าประหยัดแก๊ส
ไม่ใช่ เคี่ยวเพื่ออะไร
<laughs> เคี่ยวเพื่อให้มันข้นมันเหนียว ข้นมันหนืดให้มันข้นมันหนืดมันจะได้ อ่าตากแล้วแห้งไว
อืม
มันให้มันจับตัว
โอ้เราต้องไปตากด้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ เหมาะสำหรับ ประเทศไทยช่วงนี้มาก
เพราะ
อากาศร้อน
โอ้มันร้อนทั่วโลกแล้วครับตอนนี้
ครึ่งแดดก็พอไม่ต้องแดด
มันร้อนทั่วโลกแล้วตอนนี้ เอลนิโยทำพิษ
ครึ่งแดดก็พอ
อืม ใช้เวลานานไหมครับนี่โดยประมาณ
ประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเคี่ยวกวนไปอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ต้องกวนเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะว่า ก้นมันจะไหม้
โอ้
ก้นกระทะไม่ใช่ก้นคนนะ
<laughs> เออ มันเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยว
ลุงต่ายก็จะไม่เคยทำสักที
สักพัก สักพักมาดูว่ามันจะ ข้นหนืดยังไง
บดีปาลีหนุ่ยเขา เป็นเชฟเหมือนกันนะครับ เชฟสายของหวาน เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกมาเรื่อยๆอยู่นะครับ
พอดี
ต่อไป
พอดีมะม่วงมันจะเน่าแล้ว
ถ้าทำมะม่วงช่วงนี้มันเยอะ
มันสุกงอมมาก
มันเยอะนะครับ ช่วงช่วงนี้มะม่วงมันเยอะ
ก็เลยต้องเอารีบเอามาทำ
โอเค
ก่อนที่จะได้ทิ้ง ไม่อยากทิ้งมะม่วงแล้วมันแพงด้วยเลย
ถนอมอาหารใช่ไหมครับ ถนอมอาหารโอ้ สุขดีแท้ บำรุงดีแท้
โอ้ยมันกระเด็น
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ โดยเชฟปาริหนุ่ยครับ ครับ ตอนนี้ก็ เคี่ยวเสร็จ นะครับ ได้อย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็จะตากนะครับ เอาไปตากแดดนะครับ คงจะเร็วหน่อยเพราะช่วงนี้อากาศมันร้อน ได้ทานเร็วขึ้นนะครับ มันผสมนะครับ มันก็ หลากหลายพันธุ์มะม่วงนะครับ
จำมะปี
ซัมมะปิ
พันจำมะปี
ใส่หลายอย่างนะครับ ก็เป็นการถนอมอาหารนะครับ กลัวมัน เน่าเสียไปนะครับ ก็ทำกันไว้นะครับ
ไม่เอาบางนะ เอาหนา
หนามากก็เคี้ยวยากนะ
ๆเอาแดดเดียว
ไปตากแดด เราทานกัน แล้วกลิ่นหอมนะฮะ เราต้มเคี่ยวไว้นะครับ เมื่อวานนี้ แล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้ คืนหนึ่ง <coughs> มาตากแดด ว้าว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  มะม่วงแผ่น บำรุงดีแท้ ครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้ว บำรุงดีแท้บายครัวลุงต่ายครับ มะม่วงกวนบำรุงดีแท้ เสร็จแล้วนะครับตากแดดเสร็จแล้ว คือเราเตรียมพร้อมทานแล้วนะครับนี่มันแข็ง ได้ที่แล้วแห้งไม่ใช่แข็งแห้ง แห้งได้ที่ พร้อมรับประทาน อันนี้ ตากแดดเดียวนะครับ พอดีแดดมันร้อนมาก มันก็เลยแห้งเร็วนะครับสำหรับมะม่วงกวนเรานะครับ นุ่มพอดีแหละครับไม่ ขอบคุณผู้ติดตามครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับชม มะม่วงกวนนะครับ ของครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ขอบคุณมากนะครับ